สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับเชฟอ้วนคือเก่าครับมื้อนี้เมนูมื้อนี้ครับวันหยุดครับ นี่นะครับ นี่ครับนึ่งปลาทับทิมครับ กินข้าวครับมื้อนี้มาเบิ่งวิธีการหมักครับหมักแบบบ่มีหยังหลายครับแต่ก็แซ่บคือเก่าครับมาเบิ่งนี่ครับ นี่ครับ นี่เอาเครื่องลงไป เครื่องก็มีไอ้ตะไคร้ ข่าใบมะกรูดซ้ำนี่ครับดับกลิ่นคาวมันครับ เนี่ย ต่อไปก็นี่ครับน้ำมันหอย ใส่ลงไป เนี่ย แล้วก็นี่ครับ ชูรส บ่มีหยังหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย เกลือหน่อยนึงครับเกลือหน่อยนึง เนี่ย นึ่งปลาใส่ผักกาดขาวครับวันนี้ มาครับบานมามือนี่ครับเนี่ย ขันใส่ กล้องเบื้องนี่กล้องเนี่ย นี่เอายัดใส่นี่ครับ กล้องเบื้องใกล้ๆกล้อง เนี่ยยัดใส่นี่ เนี่ย เริ่ม ดับกลิ่นคาวครับดับกลิ่นคาว เนี่ย เรียบร้อยครับบ่มีหยังหลาย มาเอาปลาใส่หม้อหนึ่งครับนี่มาเบิ้งเนี่ยครับ นี่ครับหม้อหนึ่ง เนี่ย กล้องเบิ้งใกล้ๆกล้อง เนี่ย โอเค มาหนึ่งครับบานปิดแก๊สโอเคไป นี่ครับเอาปลาใส่หม้อเรียบร้อยแล้วครับ ปลาใส่หม้อนะครับปลาทับทิมครับหนึ่งแบบบ้านๆครับกินกับแจ่วครับ เนี่ย มาครับมาตำแจ่วปลาแดกครับนี่ สิใส่น้ำปลาแดกครับไอ้ตำอันนี้ก่อนครับ ตำบักพริกกับ ต้นหอมครับใส่กันมันจะได้หอมๆครับ เดี๋ยวตำก่อนนะครับเดี๋ยวสิมาปรุงให้เบิ่ง มาครับบานเอาปลาแดกใส่ด้วยครับบานเฮ็ดแจ่วปลาแดกใส่อันนี้น้ำครับนี่เอาปลาแดกใส่น้ำปลาแดกใส่ครับปึ๊บ ปึ๊บกินกับไอ้นึ่งปลาเนี่ยโคตรแซ่บเลยครับ เนี่ย ครับ ใส่น้ำปลาแดก3ช้อน4ช้อนเนี่ยนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้นี่ครับเนี่ย ใส่หลายแซ่บหลาย ชูรสครับเนี่ย แล้วก็ บักนาวจักเปียงครับเนี่ย จักเปียง2เปียงก็ว่ากันไป เนี่ยครับ เนี่ย หอมๆแซ่บๆไปครับบานเดี๋ยวสิพากันไปเบิ่งปลาว่ามันสุกบ่ครับไปครับเบิ่งปลาว่ามันสุกบ่สุกไปครับ มาครับสุกมาครับสุกเรียบร้อยแล้วครับมาสิมาจัดจานได้มันสิจัดจานกินได้มันครับนี่ครับไปกินข้าวนำกันแซ่บๆครับเดี๋ยวสิจัดจานครับ เนี่ยครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย ปลาทับทิมครับนึ่งปลาทับทิมครับตำเครื่องเสียบหอมๆเนี่ยครับเจียวปลาแดกครับแล้วก็นึ่งผักเนี่ยลองไปหาเห็ดกินเบิ่งเด้อครับเนี่ยลองไปหาเห็ดกินเบิ่งครับ แซ่บๆนำกันครับนี่ ไปครับพอกันคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวจะว่าจะเฮ็ดเมนูหยังอย่าลืมฝาก กดติดตามกด Subscribe ให้เด้อครับกดแชร์กดไลค์ให้เด้อครับช่องทาง YouTube ครับทางเชฟอ้วนchannel ครับ เนี่ยครับไปกันปูนๆจักจักจักแก้ว